มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเลโคเล <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ ก็คือลาบปลาดุกแซ่บนะคะ เพื่อนๆ เคยกินไหมคะ ลาบปลาดุกเนี้ยอร่อยสุดๆเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวลงมือทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ ไปเข้าครัวกันค่ะ นี่นะคะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็ไม่มากมายไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราใช้ปลาดุกย่าง 3 ตัวนะคะ เขาก็ย่างมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซื้อมาจากตลาดนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะแกะเอาก้างออกนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เอาหนังออกด้วยนะคะ หนังมันดำเกินไป <laughs> เราไม่ชอบนะคะ หนัง เอาหนังออกนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ก้างนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ เพื่อนๆ เนื้อขาวๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ ปลาดุกเนี่ยเขาก็ย่างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ย่างมาให้เราสดๆใหม่ๆเลยค่ะ ยังร้อนอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เราก็มาแกะปลาดุกกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ ลอกเอาหนังออกด้วยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะมีเมนูพื้นๆนะคะ มาให้เราทำกินกันอร่อยๆแซ่บๆนะคะ เพื่อนๆก็แวะเวียนเข้ามาลองดูมาลองชิมกันได้เลยนะคะ อร่อยๆทุกเมนูเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หลังจากเราแกะปลาเอาเนื้ออย่างเดียวนะคะ เอาเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาสับนะคะ เอาก้างออกด้วยนะคะ ถ้าเราเห็นว่ามันมีก้างมันคงติดอยู่นะคะ เราก็สับๆๆนะคะ สับให้ละเอียดนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ตอนเราแกะเราก็คิดว่าเอาก้างออกหมดแล้วนะคะ แต่จริงๆอ่ะ <laughs> มันก็ยังมีก้างอยู่นะคะ เพื่อนๆ ตาไม่ดี <laughs> ตาแก่แล้วค่ะ <laughs> เพื่อนๆก็ดูนะคะ เอาก้างออกด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็สับๆไปสักประมาณนึงนะคะ ให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ เพื่อเวลากินเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นชิ้นนะคะ เราก็เอาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็รวนนะคะ คั่ว <laughs> คั่วให้มันสุก แล้วก็ให้มันมีกลิ่นหอม ให้มันแห้งนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สับเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เราก็จะไป คั่วกันเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่กระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ คั่วพอให้มันมีกลิ่นหอมของปลานะคะ แล้วก็ ให้มันแห้งๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจลาบปลาดุกนะคะ ลาบปลาดุกแซ่บนะคะ <laughs> ก็เอาไปทำกินกันได้นะคะ ง่ายๆนะคะ นี่นะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวปลาจะไหม้ <laughs> นี่นะคะ เราคั่วประมาณนี้เราก็จะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักให้มันเย็นนะคะ นี่นะคะ ตั้งไว้ในกระทะแบบนี้นะคะ พักให้มันเย็นก่อนนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเด็ด เขาเรียกว่าอะไร ใบสะระแหน่นะคะ นี่นะคะ ใบสะระแหน่แบบ เขียวๆ สดๆ ใหม่ๆเลยค่ะ <laughs> น่ากินมากๆเลยค่ะ ใบใหญ่ๆนะคะ ใบสะระแหน่ ก็ใช้ประมาณ 4-5 ต้นนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะคะ เด็ดเอาแต่ใบนะคะ เพื่อนๆ คนที่บ้านก็ชอบกิน สะระแหน่ <laughs> ใบสะระแหน่ หลานชอบมากเลย ต้องใส่ให้หมดที่ซื้อมานะคะ อันนี้ซื้อมานะคะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ ต้นหอมเราก็จะหั่นซอยเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็พักใส่ถาดไว้เช่นเคยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหัวหอมนะคะ หอมแดงนะคะ หรือใครจะใช้หอมแขก หัวใหญ่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ เราก็จะหั่นแล้วก็เอาเม็ดออกเตรียมไว้นะคะ เพื่อสะดวกในการที่จะบีบมะนาวนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หรือใครจะคั้นเป็นแบบว่าใส่ถ้วยไว้เลยก็ได้นะคะ นี่นะคะ เอาเม็ดออกนะคะ เพื่อนๆ อย่าให้เม็ดเข้าไปใน ลาบของเรานะคะ มันจะทำให้ขมนะคะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใบสะระแหน่มะนาว หอมแดงนะคะ แล้วก็ ต้นหอมที่เราซอยไว้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำการลาบนะคะ <laughs> เอาปลาดุกที่เราคั่วนะคะ คั่วให้แห้งแล้วนะคะ เอามาใส่ ภาชนะที่เราจะใช้ลาบนะคะ นี่นะคะ น่ากินหอมมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำการลาบเลยนะคะ <laughs> จะมีหลานมาช่วยนะคะ วันนี้เราก็ มีหลานมาช่วยลาบทำลาบให้นะคะ นี่นะคะ ผสมให้เขาเป็นคนปรุงนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ สนใจเมนูนี้นะคะ ก็ไปทำกินกันได้นะคะ ลาบปลาดุกแซ่บๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ในระหว่างนี้เราก็ชมกันไปก่อนนะคะ ใส่แล้วก็คนคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆ ใส่ไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไปชิมไปเลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรา นั่งรอแล้วกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็เสร็จค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ คนปรุงก็ทำไปชิมไปนะคะ แซ่บๆ <laughs> น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมารอกินกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ใส่หอมแดง แล้วก็ใส่ผักทุกอย่างนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ หอมเลยค่ะ ลาบกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ใบสะระแหน่นะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบสะระแหน่นะคะ เพื่อนๆ <laughs> นี่นะคะ ดูสิคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี่ก็ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สีสันสุดยอดน่ากินมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ ใส่พริกเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ที่บ้านเนี่ย ไม่ชอบเผ็ด <laughs> ชอบแบบกำลังดีนะคะ เพื่อนๆ กินชิมอีกแล้วค่ะ <laughs> น้ำลายไหล น้ำลายไหล <laughs> หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่เลิกชิมไม่เลิกกินนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ไปค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋เก๋ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ก็คือ ลาบปลาดุกนะคะ ลาบปลาดุกแซ่บมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงสุขใจเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิป และให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้ง FC ในประเทศและต่างประเทศ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ